สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัครสมาชิกเว็บหวย Lotto สี่สามสอง ขั้นตอนจะมีตามนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้คุณกรอกเบอร์มือถือโทรศัพท์นะครับ ที่ช่องนี้ครับ และเลือกรหัสผ่านนะครับที่คุณต้องการจะใช้นะครับ และชื่อจริง นามสกุลจริงครับ และหมายเลขธนาคารนะครับที่ช่องนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือกธนาคารของคุณนะครับ ที่ช่องนี้ครับ และลงมาที่ช่องนี้ครับผมให้ใส่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือเบอร์มือถือก็ได้ครับที่ช่องนี้ และบอกนะครับว่าคุณรู้จักเว็บนี้จากช่องทางไหนนะครับ เพื่อแนะนำ Facebook Google นะครับ ให้เลือกเป็นช่องทางไหนก็ได้ครับ เอาเป็น Facebook ก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่รหัสสี่หลักนะครับ ที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สองศูนย์เก้าเก้า หรือใครที่มองไม่ชัดนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ ใส่เข้าไปที่ช่องนี้นะครับ หลังจากใส่แล้วกดที่ปุ่มลงทะเบียนครับ เท่านี้นะครับ การสมัครสมาชิกเว็บหวย Lotto สี่สามสอง ของคุณก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ